大家好，我是李丽明 สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช่องขีดเขียนมาชวนเพื่อนๆนะคะ ดูการเขียนอักษรจีน และในวิดีโอนี้นะคะ ทุกคนก็จะได้เห็นปี่ซุ่นนะคะ ก็คือลำดับการขีดของอักษรจีนนะคะ รวมทั้งก็จะแทรกเทคนิคการเขียนจีน เป็นการเพิ่มทักษะในการจำคำศัพท์ภาษาจีนผ่านการขีดเขียนนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ถ้าเข้ามาเจอคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ หากชอบนะคะ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ หรือกดคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะคะ หากในคลิปวิดีโอนี้นะคะ มีส่วนใดที่ผิดไปนะคะ เช่น การขีดผิด ออกเสียงผิด หรืออาแชร์คำศัพท์ที่ผิดไปนะคะ แอดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆนะ คัดคำศัพท์หมวดคำศัพท์ชุดอะไรนะคะ ก็รับชมการขีดเขียนในคลิปได้เลยค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มาดูคำศัพท์เกี่ยวกับการทำงานอีกคลิปหนึ่งนะคะ แต่จะเป็นคำศัพท์ที่แอดไปเจอมาจากช่องทางโซเชียลนะคะ เขามาจะมีเหล่าซือมาแชร์หมวดคำศัพท์เป็นชุดต่างๆนะคะ วันนี้ก็จะมาเขียนเกี่ยวกับการทำงานนะคะว่ากิจกรรมนะคะ หัวต้งนะคะ ที่เวลาที่เราไปทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศเนี่ยมนุษย์เงินเดือนเนี่ยมันจะมีคำศัพท์อะไรกันบ้างนะคะ วันนี้ชุดคำศัพท์ค่อนข้างจะเยอะนะคะแอดก็จะพยายามรักษาเวลานะคะ มาเริ่มคำแรกกันเลยนะคะ เมื่อไปทำงานก็ต้องมีการประชุมใช่ไหมคะคำว่าประชุมคือคำว่าคายหุ้ยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้เห็นปีซุ่นนะคะ คือลำดับการขีดนะคะไทหุ้ยคือการประชุมนะคะถ้าแอดไม่ผิดอ่ะมันคือคำนามนะคะคายหุ้ย บอกให้รู้ว่ามันคือการประชุมนะคะ อ๋อ ไม่ใช่คำนามนะคะ มันเป็น verb นะคะ ไคหุย แต่มันจะมีอีกคำหนึ่งนะคะ คำว่าหุยอี้นะคะ ช่วยดูนะคะ หุยอี้เนี่ยเป็นคำนามนะคะ หุยอี้ก็คือการประชุมเหมือนกันนะคะ เพื่อนจะเห็น ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นคำความต่างนะคะ บางทีหลายๆคนที่อ่านไปแล้วเจอ ทั้งว่าคำว่าหุยอี้ คำว่า อะไรนะ คายหุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำไมมันถึงแปลว่าประชุมเหมือนกันนะคะ คายหุยเป็นคำกริยานะคะ เป็น verb นะคะ เป็นต้งฉือนะคะ ส่วนหุยอี้นะคะ เป็นคำนามนะคะ คือการประชุมนะคะ อืม ตัวนี้แอดไม่ค่อยแน่ใจลำดับการขีดนะ แต่จะขอขีดแบบนี้แล้วกันนะคะ ขอขีดเส้นเตียนก่อนนะคะ เตียนตัวนี้ข้างในนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆคนไหนที่เคยเขียนแล้วนะคะ ก็ มาแชร์ เรื่องนี้กับแอดก็ได้นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนะคะ คำต่อมานะคะ คำว่า หุยอี้ชื่อนะคะ หุยอี้ชื่อแปลว่าห้องประชุมนะคะ ตอนนี้ก็จะมีขีดเยอะนิดนึงนะคะ คำว่าชื่อนะคะ คำต่อมานะคะ การประชุมมันก็ต้องมีเอกสารใช่ไหมคะ เหวินเจี้ยนนะคะ แต่ยุคสมัยใหม่นะก็จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์หมดแล้วนะ แต่คำนี้เราก็ต้องรู้ไว้เนาะ คำว่าเหวินเจี้ยนนะคะ แปลว่าเอกสารนะคะ คำต่อมานะคะ คำว่าแผนกนะคะ แผนก ปู้เหมินนะคะ ปู้เหมินแปลว่าแผนกนะคะ เรามาดูว่าคัดยังไงกันบ้างนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนก็ค่ะอาจจะรู้คำศัพท์คำนี้แล้วเนาะ แต่ว่าอาจจะยังไม่เคยเห็นการคัดนะคะ ลำดับการขีดนะคะ แอดจะขอแทรกคำว่าปู้นิดนึงนะคะ คำว่าปู้ตัวเนี้ยมันจะเขียนคล้ายๆกับคำว่าเผย เผยที่แปลคำว่า ถ้ามันแปล คือแอดไม่แน่ใจว่าถ้าอยู่คำเดียวมันจะแปลว่าอะไร แต่ถ้ามันใช้นะคะ มันจะใช้กับคำว่า ไปไหนต่อไหน คือทำเป็นเพื่อนนะคะ เช่น เผยเหนี่เผยหนี่ชี่ เผยหนี่ชี่ อะไรอย่างเงี้ย คือฉันไปเป็นเพื่อนเธอนะ อะไรแบบนี้นะคะ แล้วมันจะเขียนสลับกันอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆให้ให้เพื่อนๆจำว่าคำว่าเผยกับคำว่าปู้เนี่ย คือความหมายมันต่างกันแหละ แต่ว่าตำแหน่งตัวอักษรเนี่ยเราไม่ต้องจำใหม่แล้วนะคะ ถ้าเรารู้ลำดับการขีด รู้ลำดับการขีดแล้วนะคะ เราแค่จำว่าให้ส่วนประกอบตัวนี้แอดจำไม่ได้นะ มันจะอยู่ด้านหน้ากับด้านหลังเพียงเท่านั้นเองนะคะ คำว่าเผยกับคำว่าปู้นะคะ เผยเผยหนี่ชี่เผยหนี่ชี่สร้างปันนะคะ เผยหนี่ชี่หวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปเที่ยวเป็นเพื่อนเธอนะ เผยหนี่ชี่ อ่าชื่อฉางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉันไปตลาดเป็นเพื่อนเธออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คำว่าเผยคำนี้นะคะ คำต่อมานะคะ คำว่าเหรินชื่อปู้นะคะเหรินชื่อปู้แปลว่าแผนก อ่ะแปลว่าฝ่ายบุคคลนะคะเหรินชื่อนะคะ ปู้คำเดิมเลยนะคะคำนี้นะคะ ปู้คำนี้ ปู้เหมือนแปลว่าแผนก แต่ว่าพอแยกมาเป็นแผนกบุคคลนะคะ ฝ่ายบุคคลนะ มันคือเหรินชื่อปู้นะคะ แอดเคยคัดคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ดูนะคะ มี สอง อี พี เลยนะคะ ก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะ คือ อ่า เรื่องของอาชีพใช่ไหมคะ มันก็จะบอกว่าเป็นพนักงานออฟฟิศอะไรเงี้ยนะคะ คือคำว่า เอ่อ กงซือจือเหวียนนะคะ กงซือจือเหวียน คือพนักงานออฟฟิศ แต่นี้พอเป็นพนักงานออฟฟิศเนี่ย มันก็จะแยกไปว่า เอ่อ พนักงานออฟฟิศแผนกไหน ส่วนไหน ส่วนงานอะไรนะคะ คำศัพท์นี้มันก็จะมาบอกแบบนั้นนะคะ ว่าเราเป็นพนักงานออฟฟิศก็จริงนะ เอ่อ แต่ว่าเราอยู่ฝ่ายบุคคลอะไรเงี้ยค่ะ มันเป็นเหมือนคำศัพท์แยกย่อยออกมาอีกนะคะ ภาษาจีนหรือภาษาอื่นๆนะคะ เขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ เหมือนกันนะคะ มีคำศัพท์ซ้อนคำศัพท์อยู่ในนั้นใช่ไหมคะ คือแอดพูดภาษาแบบง่ายๆนะ คำศัพท์ซ้อนซ้อนคำซ้อนคำศัพท์นะคะ คำต่อมานะคะ ฉายหุ้ยปู้นะคะ ฉายหุ้ยปู้คือแผนกฝ่ายการเงินและบัญชีนะคะ เอ่อ ตัวนี้ เสียงมันอยู่ตรงเสียง R นะคะ ใส่ผิดนะคะตรงนี้นะ ฉาย ฉายหุ้ยปู้นะคะ คำต่อมานะคะ คำว่า ชื่อฉางปู้นะคะ ฝ่ายการตลาดนะ ชื่อฉางปู้ ชื่อฉางนี่แอดคัดบ่อยนะคะ เขียนบ่อยนะ แต่ว่า ก็คัดไม่สวยนะคะ คำต่อมานะคะ คำว่า ฝ่ายขายนะคะ คือเซียวโชปู้นะคะ เซียวโชปู้ มีเพื่อนๆในช่องขีดเขียนนะคะ พิมพ์ถามมาว่าว่า ส่วนใหญ่ที่เห็นใน เอ่อ ใน ใน เขาเรียกนะ ช่อง ช่องทางโซเชียลหรืออะไรเงี้ยนะคะ เอ่อ หรือคลิปวิดีโอของคนอื่นในช่อง YouTube นะคะ เป็น ตัวอักษรจีนหรือตัวย่อนะคะ แอดตอบไปว่า เอ่อ ถ้าเกิดในช่อง YouTube ที่เป็นของคนจีนทำนะคะ ส่วนใหญ่นะแอดเห็นจะเป็นของไต้หวันเนาะ เพราะไต้หวันนะเขาจะสามารถใช้ YouTube ได้นะคะ เขาก็จะมาสร้างช่องได้นะ ไต้หวันฮ่องกงอะไรแถวเนี้ยเขาจะใช้ภาษาจีนตัวเต็มนะคะ เพื่อนๆก็จะลองสังเกตดูนะคะ มันจะขีดเยอะๆนะคะ แต่ถ้าเป็น เอ่อ เหล่าซื้อที่เป็นคนไทยมาสอนภาษาจีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นจีนกลางแล้วนะ จีนแมนดารินนะคะ คือเขาจะใช้ตัวย่อนะคะ อักษร อักษรจีนตัวย่อกันแล้วนะคะ อย่างแอดเขียนอยู่วันนี้ก็เป็นตัวย่อนะคะ อันนี้คือคำว่าเซียวโชปู้นะคะ เซียวโชปู้คือฝ่ายขายนะคะ คำต่อมานะ คำว่าเหลาปั่นนะคะ เหลาปั่นแปลว่าเจ้านายนะคะ อ๋อ เหลาปั่นนะคะ เสียงสามนะ เสียงสามเจอเสียงสามนะคะ คัดเลยนะคะ เหลาปั่นเท่านายหรือเจ้านายหรือเท่าแก่อะไรเงี้ยนะคะ ตัวต่อมานะคะ คำว่าหัวหน้าแผนกล่ะ หัวหน้าแผนก หัวหน้าแผนกคือปู้จางนะคะ ปู้จาง คำว่าจางคำนี้นะ เขียนเหมือนคำว่าช้างนะ ปู้จางนะคะ ตัวต่อมานะคะ คำว่าตำแหน่งนะคะ เป็นตำแหน่งอะไรอะไรเงี้ยนะคะ ตำแหน่งคือจือเว่ยนะคะ จือเว่ย เสร็จแล้วนะคะ จือเว่ยคือตำแหน่งนะคะ คำต่อมานะคะ คำว่าช่างปันนะคะ ช่างปัน ช่างปันแปลว่าเข้างานนะคะ คำต่อมาคือเสี่ยปันนะคะเสี่ยปัน เสี่ยปันคือเวลาเลิกงานนะคะ แล้วทำงานล่วงเวลา ทำงานล่วงเวลาคือคำว่าเจียปันนะคะ เจียปัน แอดพยายามจะออกเสียงให้ถูกนะคะเพื่อนๆ ถ้า ถ้าคนไหนเข้ามาฟังคลิปแอดแล้วรู้สึกแบบ เอ่อ ฟังแล้วมันตังหงิดตังหงิดอะไรเงี้ยนะคะ แอดก็ต้องขออภัยด้วยนะ มันอาจจะผิดนะคะ แต่ว่าก็ยังพยายามอยู่นะคะ เพราะว่าแอดก็เรียนด้วยตัวเองนะคะ เพื่อนๆหลายคนก็ถ้าคนที่มีอุดมการณ์ร่วมกันเรียนด้วยตัวเองนะ คงไม่ว่าอะไรนะคะ แต่ว่าถ้าเรามีเหล่าซือเข้ามาเจออะไรเงี้ยนะคะ ก็อยากให้เหล่าซือเข้าใจนะคะ ว่าเรียน เรียนเองนะคะ ผิดมันก็คงต้องมีผิดผิดผิดเยอะอยู่แหละนะ ไม่ได้ผิดน้อยอยู่นะคะ ไม่ได้ผิดน้อยนะคะ คำต่อมานะคะ แอด แอดเปลี่ยนกระดาษแล้วนะคะ วันนี้ใช้หลายคำนะคะ คำว่า สามคำสุดท้ายแล้วกันนะคะ ใช้คำว่าสามคำสุดท้ายเลยแล้วกันนะ คำว่ากงจือนี่แอดเคยพูดบ่อยแล้วนะ กงจือ อ่าแต่ก็จะเขียนอีกรอบนะ ก็คือเงินเดือนเนาะ เราจะทำงานเราก็ต้องมีเงินเดือนใช่ไหมคะ กงจือนะคะ คำต่อมาคือคำว่าเจียงจินนะคะ อันนี้หลายๆคนต้องเป็นปลื้มนะคะ เจียงจิน ก็คือคำว่าโบนัสนั่นเองนะคะ ตัวนี้ แล้วก็อีกคำหนึ่งคือคำว่าฉิงเจียนะคะ ฉิงเจียแปลว่าลานะคะ เพราะเขาเป็น เสียงสามกับเสียงสามนะ เจอกันเลยออกเป็นเสียง ฉิงนะคะ ปกติก็ฉิง ฉิงนะคะ กงจือนะคะ เงินเดือนนะคะ เราทำงานเราก็ต้องได้รับเงินเดือนใช่ไหมคะ แล้วก็เจียงจินนะคะ เจียงจินแปลว่าโบนัสนะคะ ใครที่ได้โบนัสดีใจด้วยนะคะ แอดตั้งแต่มาทำงานในหน่วยงานราชการนะคะ สิบกว่าปีเนี่ย ไม่รู้จักคำว่าโบนัสนะคะ ราชการไม่มีโบนัสนะคะ เพื่อนๆ เผื่อใครที่ยังไม่รู้นะคะ สำหรับคนที่แบบ เอ่อ เป็นข้าราชการอยู่แล้ว ถ้าดูคลิปนี้ก็รู้อยู่แล้วแหละเนาะ แต่ว่า แอดเคย เคยมีคนถามแอดนะ ว่าทำงานไม่มีโบนัสเหรอเนี่ย อย่างเงี้ยนะคะ คนที่เขาไม่รู้เขาก็ไม่รู้จริงๆนะคะ คือแอดไม่ได้มาเป็นกระบอกเสียงอะไรให้ข้าราชการนะ แต่ว่าแอดจะมาเป็นเรื่องส่วนตัวของแอดเองนะ แอดไม่ได้รับนะคะ เมื่อก่อนแอดเคยทำงานเอกชนนะ มันก็มีโบนัสนะคะ พอมาทำงานราชการน่ะ ไม่มีโบนัสแล้วก็รู้สึกช็อกอยู่นะคะ ฉิงเจียนะคะ แปลว่าขอลานะคะ ขอลาหยุดนะ ลาหยุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เจียตัวนี้ เอ่อ ถ้าเขาอยู่คนเดียวน่าจะแปลว่าปลอมนะคะ ของปลอมอะไรเงี้ยนะ เจีย คุ้นๆนะคะ แอดอาจจะจำผิดนะ แต่ก็ เอ่อ มันจะประมาณนี้แหละ จิน เจินเตอเจียตอนะคะ เจินเตอเจียตอ จริงเหรออะไรนะ ที่เป็นคำพูดของจีนเขานะคะ ทีนี้ เอ่อ ใกล้ๆมาเนี้ย ถ้ามีเด็กนักเรียนเข้ามาดูอยู่นะ ใกล้จะปิดเทอมแล้วใช่ไหมคะ แอดก็จะบอกว่ามันคือคำว่า ถ้าจำไม่ผิดน่าจะแปลว่าชีเจียนะ หรือเออ不是不是ใช่ไหมอะไม่แน่ใจนะ คุ้นๆนะคะ ถ้าแอดแชร์ผิดก็ต้องขออภัยนะ ใครที่แบบ ใครที่พอจะมีความรู้อะจำศัพท์ได้อะมาพิมพ์บอกแอดก็ได้นะ เพื่อนๆ ชีเจียหรือเปล่านะ อืม อาจจะไม่ใช่นะ เดี๋ยวแอดไปหาทำการบ้านมาก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะ โอเคค่ะ คลิปวันนี้นะคะ เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับการทำงาน แอดใช้คำว่ามันเป็นภาคสองแล้วกันนะคะ เอ่อ มันเป็นคำศัพท์ต่างๆที่เราที่เราเจออยู่ทุกวันแหละ มนุษย์เงินเดือนที่เราจะต้องเจอนะคะ นี่แผ่นที่สองนะ แผ่นที่หนึ่งนะคะ ก็เต็มเลยนะคะ วันนี้มีคำศัพท์หลายคำมากๆเลยนะคะ ที่เพื่อนๆได้เห็นลำดับการขีดนะคะ ปีซุ่นนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ เราจะมาพูดคุยกันเรื่องอะไร แล้วมาคัดคำศัพท์ชุดไหนให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็โปรดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ก็เจอกันเพียงเท่านี้นะคะ ใจเจี้ยน